อันนี้มาถึงวิธีการต้มเกี๊ยวนะเพื่อนๆ น้ำเจโยก็ร้อนแล้วเนาะ ไม่แนะนำให้ต้มทีละเยอะๆนะคะ อันนี้อาจจะใส่ได้ประมาณสักห้าถึงหกเจ็ดตัวเนาะ แล้วค่อยใส่ไป เกี๊ยวสุกก็คือเกี๊ยวเขาจะลอยขึ้นมา เขาจะลอยมาเนาะ ถ้าเขาสุก อันนี้เจโยทำทานเจโยก็ทำแบบนี้นะคะ ใครจะนำสูตรของเจโยไปใช้ก็ได้ อ๋อใส่ได้หลายตัวอยู่ นี่ อันนี้พอก่อน เกี๊ยวของเราเดือดแล้วเห็นไหมคะ เขาก็จะตัวใหญ่ เขาตัวใหญ่มากเลย ดูอันนี้น่าจะสวยกว่า สวยกว่าอันนี้เนาะ เนี่ย ถ้าคือเขาลอยแบบนี้ก็คือ คือสุกแล้วนะคะ นี่ก็คือสุกแล้ว นี่ นี่ก็คือสุกแล้วเนาะ ตัวใหญ่เบิ่มเลยอ่ะ เนี่ยค่ะ ตัวใหญ่มาก อันนี้ถ้าเป็นที่ตลาดเขาจะขายตัวละสิบบาท แต่อันนี้เจโยทำทานนะคะ ไม่ได้ทำขาย นี่เจโยเคยทำไปรอบหนึ่งแล้วแหละ หมู หมูเด้งงวดที่แล้วอ่ะ เจโยซื้อ แต่งวดเนี้ยหมูเด้งเจโยหมักเอง นี่นะคะ จะทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบนี้ หลังจากที่เราต้มสุกแล้วเนาะ เราก็จะทาน้ำมันงา เพื่อเพิ่มความหอมนะ ทาน้ำมันงา ถ้าใครไม่มีน้ำมันงาก็ใช้น้ำมันพืช ทาน้ำมันงาเพื่อเพิ่มความหอม ในน้ำจิ้ม เสร็จแล้วก็โรยกระเทียมเจียวแบบนี้ กินคู่กับผักสลัดนะคะ อันนี้ก็เป็นอันเสร็จเนาะเพื่อนๆ นี่ อันนี้เจโยทาน้ำมันงาแล้ว หน้าตาเขาก็จะประมาณนี้ ถ้าอยากให้เราอยากให้หน้าตาดีเราก็โรย โรยไปเลย นี่ อันนี้ก็คือน้ำจิ้มของเขา จะเป็นซีฟู้ดนะของเจโย นี่ น่ากินไหมคะ เกี๊ยวหมูเด้ง เราจะใส่ไส้เห็ดเข็ม ปูอัดกุ้งหมึก อะไรได้หมดเลยนะคะ นี่ เดี๋ยวเจโยจะผ่าให้ดูไส้ข้างในเนาะ เดี๋ยวเรามาดูไส้ข้างในกันเลย นี่ แบบนี้ค่ะ ใส่ข้างใน อันนี้หมูเด้งเจโยหมักเอง นี่ค่ะ หน้าตาประมาณนี้ ก็เดี๋ยวนะ กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดได้เลย นี่ นะคะ กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดได้เลย เจโยใส่ให้ดู นี่นะ จิ้มไปเลย นี่ค่ะ จิ้มไปเลย แบบนี้เลย หน้าตาเขาก็จะน่ากิน อู้ หลุดไปแล้วไส้ ไส้หลุด <laughs> นี่ค่ะ หมูเจโยเหนียวไปหน่อย เจโยต้องทำหมูนุ่มกว่านี้อีกนิดนึง